โอเคครับผมวันนี้นะฮะก็มาอยู่กับผมนะในช่อง KACHIKI แล้วก็วันนี้เราไปอยู่เกมของ eye the Horror กันนะฮะก็เกมนี้ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่นะเป็นเกมตำนานเลยนะฮะ eye the Horror นะครับผมก็เป็นเกมที่ เราต้องหาเขาเรียกว่าอะไรอะ หาถุงเงินไม่ก็อะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้แล้วผมไม่ได้เล่นนานมากแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้ผมก็กลับมาเล่นนะครับผม ก็มันจะเป็นเรื่องของบทนะฮะแล้ว เกมนี้เนี่ยมันก็มีหลายตัวละครเลย มีทั้งกระสือครับผม มีชาลีนะ ชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาล มีสุนัขปีศาจนะครับผม มีผีแม่มด มีอะไรวะเนี่ย นี่คืออะไร อ๋อบทเสริม อันนี้คือบทเสริมนะครับผม อันนี้เป็น2 รุม 1โอ้โห อันนี้น่าจะเยอะอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับผมอันนี้ไม่สิ้นสุด โหมดมือโปรก็มีเยอะแยะเลยนะผมนะฮะ ก็ มา เรามาแบบ ง่ายๆก่อนเลยดีกว่าครับ เอ้ยไม่เอาปานกลางเนี่ยแหละนะครับ มันจะได้ดูแบบสมจริงดูแบบสนุกนะฮะเถื่อนๆหน่อยนะฮะ ก็บทที่1บทกระสือผีเฮี้ยนแห่งคฤหาสน์ร้างนะครับผมสำรวจคฤหาสน์ร้างที่เต็มไปด้วย เอ้า มันจะให้อ่านไหมเนี่ย โอเค ก็เริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับผมปะ นี่ผมถุงเงินที่ต้องหาก็คือ20นะครับผม แล้วก็จะมี อักขระดวงตาเพื่อตรวจสอบตำแหน่งของปีศาจแล้วก็หลบซ่อนจากมันนะครับผมนะฮะ ไม่ต่อเลย มา ควบคุมตัวละคร เดินโอเคเป็นเกมทั่วๆไปนี่ครับผมเราต้องหา20อัน ได้มาแล้ว1อันง่ายๆ easy เนี่ย ตรงนั้นมีหีบเอ้ยไม่ใช่หีบดิมีตู้นี่มีตู้โอเคหาไปได้2อ่ะ มาได้2ในนี้มี1อันครับผม อันนี้เป็นคฤหาสน์ขนาดใหญ่เลยสุดยอด มาดูข้างนอกกัน โอ้เปิดประตูให้อัตโนมัตินะเนี่ย โอเคนี่ครับผมเราสามารถแบบ ดูได้นะว่ากระสือมันอยู่ตรงไหน เปิดเผยเนื้อเรื่องในสมุดบันทึก โอเคเปิดเผยเนื้อเรื่องคุณไม่เคยกลับมา คุณเคยสัญญาไว้นั่นอะไรนั่นเสียงใครนะครับผมเหมือนจะเป็นเรื่องราวของกระสืออะไรสักอย่าง ตรวจดูแผนที่เพื่อสำรวจพื้นที่ อันนี้โอ้โหดูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย อะไรของมันวะ เมื่อกี้เราใช้ไปแล้ว1อายนะผมหรือ1ตา ก็มันอยู่ห้องใต้ดินมั้งเมื่อกี้ เอาเร็วเอาเร็วคือถ้าไฟมันกระพริบงี้คือ มันน่าจะอยู่ใกล้นะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะอยู่ใกล้ อันนี้ นี่มาห้องนี้ครับผมจำได้อยู่ อันนี้เรามีอะไรเนี่ยกล่องพัสดุที่ยังไม่เคยถูกส่งคืออะไรเอ่ย กล่องพัสดุที่ยังไม่เคยถูกส่งมีที่อยู่ติดไว้นี่มันอะไรกัน นี่มันที่อยู่ของฉันนี่ เหมือนจะเป็นกล่องพัสดุที่ ส่งมาหาเรามั้งนะ เราได้มาอีก1อาย ดีครับผม ได้มาอีก1อาย โอ้ พี่ทำอะไรฉันเลย เมื่อกี้เกือบไปครับผม เกือบไปแล้ว โอ้โหตัวละครหายใจแรงมาก โอ้ยได้มา3อายแล้วสวย อันนี้มีหีบ คือ ไม่คิดจะเรียกช่างมาซ่อมหน่อยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะแล้วไฟมันอยู่ตรงไหนวะ ผมไม่เห็นมันจะมีโคมไฟหรือว่าไฟอยู่บน อะไรวะเนี่ยความสว่างนี่มันอะไรกัน อ๋อช่างมันเถอะ ในนี้ไม่มีอะไรครับผม ได้มาอีก1อัน ตรงนี้เปิดได้เปิดได้อันนี้คืออะไรเอ่ยคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ ใครบางคนอาจมีปัญหาในการนอนหลับและการกินของว่างตอนกลางคืนฉันนึกได้ว่าทำไม อ๋อทำไมก็ไม่รู้ดิ ตรงนี้เปิดได้ผมไม่มีอะไรนะ เราต้องหาให้ทั่วว่ะ ต้องหาให้ทั่วต้องหาให้ทั่ว ตรงเตียงนี้เปิดไม่ได้นะครับผม ขอดูก่อนมันอยู่ไหน มันอยู่ห้องใต้ดินนะครับผม งั้นเราก็ต้องรีบขึ้นไปข้างบนไม่มาห้องนี้อ๋อไม่ได้ล็อก โอเค รีบไปก่อนที่มันจะมาดีกว่า <laughs> ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีนั่นไงได้มาอีกอันครับผม โอเคทางนี้มาได้นะ มาได้ เปิดไม่มีอะไรครับผม เปิดได้มาอีกหนึ่งตรงนี้มีกระดาษอะไรบ้างเอ้ยมันมาแล้วมาแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เหมือนมันมาแล้วหรือเปล่า ตรงนี้เป็นแท่นอะไรสักอย่างนะครับผม อะไรวะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันมาได้ ไม่เอานะเฮ้ยถ้ามาได้นี่คือมาอะไรครับเนี่ย <laughs> รู้สึกอึดอัดจังฉันแทบหายใจไม่ได้เลย หนังสือพวกนี้ดูแปลกๆเหมือนกับว่ามีพิธีกรรมบางอย่างเคยเกิดขึ้น โอ้ เหมือนคฤหาสน์นี้มี การทำพิธีบูชาอะไรสักอย่างมีพิธีกรรมนะครับผมและ กระสือตนนั้นได้ จะเรียกว่าไงดีอ่ะ น่าจะเป็นคนที่โดน บูชาไม่ก็อะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่ได้รู้เนื้อเรื่องอะไรขนาดนั้นนะ แผนที่ไม่ต้องใช้หรอกดูไม่รู้เรื่องเลยจริงๆโอเคข้างบนนี้ไม่มีอะไรครับผม ตรงนี้ไม่มีอะไร อันแน่ไม่มี มาห้องนี้ครับผม ห้องนี้หูห้องนี้โคตรเยอะ ได้มาอีกหนึ่ง เขากำลังพูดเรื่องอะไร นั่นน่ะสิเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันไม่มีตาแล้วเหรอวะอยากได้ตาเพิ่มอ่ะคือตอนนี้ผมมี2อัน กูจะเป็นต้องมีเครื่องมือในการปลดล็อกประตู แล้วใครมันเอาไม้มา ไม่โอ้โหสุดยอด เราต้องหาอะไรมาพังไม้ตรงนั้นน่าจะเป็นพวกแฉลงนะ ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ้ยนี่ไงตา เข้าได้ไหมไม่ได้ เวลา อะไรวะ อะไรวะ อย่ากดดันผมสิครับ ทางนี้อ้อห หนูเฮ้ยตรงนี้มาได้ เธอดูอ่อนแรงเธอดูกังวลเธอยังเด็กและยังคงมีความสุข เขาดูท่าทางเหนื่อยล้าและหวาดกลัว ตู้นี้เปิดไม่ได้ ประตูนี้เข้าได้ครับผม โอเคห้องนี้น่าจะมีอะไรให้เราได้นี่ไง ตัวเลขเหรอ มันคือตัวเลขอะไรกัน น่าจะเป็นตัวเลขไว้ไขรหัสอะไรสักอย่างนะครับผม ห้องนี้โอ้ยตกใจ ผมว่าผมไม่ได้เปิดเองนะ ตอนนี้เราได้มา13อันครับผม ง่ายๆนะ ว้า อย่าเข้ามา มันคือหนูหรือตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นจะเหมือนหนูเลย ดูสิ เขาทุบตีฉันไปเรื่อยๆมันเหมือนกำลังมาชั้นสอง มันกำลังขึ้นชั้นสองนั่นแหละ โอเคมันมาชั้นนี้ เฮ้ย เฮ้ยอย่าเปิดอย่าเปิด โถ่เอ้ย ก็บอกให้หยุดไง ไม่หยุดเดี๋ยวแม่ตีเลย ของยังสั่นอยู่ครับผมของยังสั่นอยู่ นาฬิกานี้ถ่านน่าจะหมด โอเค อยู่ไหนเอ่ย มันยังอยู่ชั้น3เฮ้ยมันจะลงไปเปล่าเมื่อกี้ โอเค ผมว่ามันน่าจะลงไปแล้วห้องนี้เข้าได้ผม ห้องน้ำเปิดชักโครกโอ้โห เอาถุงใครเอาถุงไปไว้ในชักโครกวะ ชุดปฐมพยาบาลสวย นี่ผมชุดปฐมพยาบาลระดับโรงพยาบาลมันเป็นมาตรฐานสำหรับห้องตรวจของโรงพยาบาลผิดปกติสำหรับครัวเรือน โอเคกระจกตัวสูงจังเราตัวเตี้ยเอ้ยหรือเราตัวเตี้ย เฮ้ยมันเหมือนใกล้จะมาแล้ววะ นี่เปิดได้ไหมไม่ได้ผม เอ้ยอ๋อ ไฟไม่ได้เรื่องเอาช่างมาซ่อมสิเว้ย เรามีประตูอีกฝั่ง นี่ครับผม ตรงนี้มีของบางอย่างขวดนี้ ดูน่าขนลุกฉันเห็นขวดแบบนี้ในโรงพยาบาลหลายแห่ง น่าสงสัยนะว่ามันใส่อะไรลงไป แล้วเอ้าได้ตาเฉยเลย แล้วก็อันนี้เป็น ยาเบื่อหนู ยาเบื่อหนูยาเบื่อหนูเลย <laughs> ไม่ใช่ ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนหนูอยู่ในเขาวงกต ใช่เมื่อกี้เราก็เจอหนูไปตัวหนึ่งแล้วครับผม นั่นคือยาขยงใช่ไหมเลย ในห้องนี้เอ้ยรูปภาพนี้ รูปภาพบ้านหลังนี้เหรอโอ้โหอย่าเรียกว่าบ้านเลยคฤหาสน์ดีกว่า บางอย่างดูแปลกๆไปเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ผู้คนพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ที่นี่ มันแล้วเรามาทำไมเนี่ย ถามจริง ตัวละครมาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมาแล้วดีกว่า ว้าว โอ้โห เปิดดูอีกทีนี่มันมาแล้วอ่ะโห เดี๋ยวอ้าว ห้องนี้ อะไรวะ ผมว่าผมเปิดดูแล้วไม่ใช่เหรอยาเบื่อหนูเนี่ย ช่างมาเถอะ ช่างมาเถอะ มันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เราผ่านห้องน้ำมาก็คือตรงกลางนั้นที่เป็นรูปก๊อกนะครับผม ห้องพิธีบูชาเราก็เข้าไปแล้วมั้ง เชื่อมันไปอย่างว่าทำไมตัวละครยังหายใจแรง อ้าวกดผิดโทษที มันน่าจะไปแล้วมั้ง ไปไหนต่อดีวะ ไอ้นี่น่ากลัวผีอีก เฮ้ยอาย สวย ต่อไปเรา เฮ้ยเราลองทำหนูไปไหม ไหวเวแล้ววิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้ ดูกูด้วยกูวิ่งไม่ได้ เชื่อมันเข้าประตูมาไม่ได้ โง่มาก เมื่อกี้เกือบไปอะคนดู เมื่อกี้เกือบไป มันตามติดตูดเลย ตอนนี้เราเหลือถุงอีก4อันที่ต้องเก็บซึ่งผมว่านะ มันน่าจะอยู่ห้องใต้ดินครับผม นะฮะ ตอนนี้มันไปไหนแล้วเอ่ย โอ้โหห้องใต้ดินแล้วไวจังวะ เราต้องทำไงดี มันไปห้องใต้ดินแล้วเว้ย ห้องใต้ดินเหรอห้องใต้ดินเนอะ นี่เราก็เก็บไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทางนี้ไม่มีประตู ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว นี่มีประตู ก็ไปหลบก่อน โอ้โหกลับไปห้องใต้ดินอีกแล้วอะแล้วเราจะไปยังไงวะ ว่าจริง เปลวไฟยังคงแผดเผายังคงเจ็บปวด ไม่ ปล่อยผมไปเถอะ ผมขอโทษ มันคืออะไรวะ แล้วทำไมกูต้องพากย์เสียงแอคอย่างนี้วะ อารมณ์มันไปเองอะเนาะ ตอนนี้ผมต้องลงไปห้องใต้ดินให้ได้เลยวะ เดี๋ยวนะ แต่ว่า โอ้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 มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันผ่านไป มันผ่านมา ผมจะไม่ใช้ตัวช่วยแบบดูโฆษณาไม่เอานะ อันนี้ผมไม่เอา ผมไม่เอาเด็ดขาด เฮ้ย มันยังอยู่นะห้อง เยี่ยมไปเลยไฟไม่ติด มันอยู่ไหนวะ โอ้ ผมไม่ได้ไปเถอะครับ ผมไม่ได้ไปเลย โอ้คนดูผมไม่ได้ลงเลยว่ะ คือจะลงบันไดลงไม่ได้ ก็ดักเวลาที่กูจะลงตลอดเลยนะ แน่ แน่ ก็มาดิครับ ผมว่ามันลงไปแล้วรีบไปดีกว่า โอ้ shit โอ้ shit motherfucker โอ้ โอ้ โอ้เกมง่ายๆอย่างนี้กูตาย นี่ไง ก็ ช่างมันเถอะขี้เกียจเล่นแล้ว โอ้โห มัน ประเด็นคือมันดักตรงบันไดอย่างเดียวเลย กูจะลงกูก็ลงไม่ได้ นะฮะ ก็ วันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับความสนุกกับเกมนี้Eye the Horror นะฮะ เป็น เกมที่ผมว่าหนุกหนุกอยู่นะใช่ใช่ใช่ผมว่าหนุกเลย เนี่ยกระสือเนี่ยกระสือเขาก็ทำมาได้ดี แล้วก็มีหลายบทนะผมมีชาลีก็อย่างที่บอกไปอ่ะมีเยอะเลยนะฮะนี่โคตรเยอะแต่ละ <laughs> แต่ว่าเราต้องผ่านแต่ละบทไปก่อนนะฮะ ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับเกม Eye the Horror ผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงคลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเด้อ